สวัสดีค่ะทุกท่านคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมารับชมรับฟังคุณแม่ปราณีกับการลำล่อง
ก่อนนะคะเจ้าที่เจ้าพูดก็ได้
เรียกวิญญาณนะคะของผู้ที่ล่วงลับไปก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้ล่วงลับ
เมื่อนี้ผู้ขาหมอลำป่านี่ อยู่ไกลบ่ไกลกันดอก ทางประมาณสองกิโลนี่ละ
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
มาหอดมาถึงในมือนี้มาขออนุญาตมาค่ำ กูคานเอิ่นดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับดับขันไปเนาะให้เพิ่นได้กินข้าวกินปลาผู้คนจากนี้ไปจากพ่อจากแม่บ่ได้มีวันอวยขึ้นบ่ได้มีวันกลับมานะคะวิญญาณเพิ่นรับหูรับทราบขออนุญาตมาค่ำนำเด้อนะคะขออนุญาตนำเด้อผู้อยากเต้นอยากฟ้อนบ่โดนดอก ประมาณสาม ชั่วโมง สาธุเด้อ ในมือนี้นาฬิกาประมาณแล้วพอดีห้าทุ่มกวง ข้าหมอลำปราณี โยกดอกไม้ขึ้นใส่หัว ทั้งปัจจัยอีกด้วยทั้งตันได้ยืนมา บอกให้โตผู้ข้าเอิ้นกูไข่ขัน ฉันเอาดวงวิญญาณผู้จากไปไกลทีม และก่อนปราณีสิไข่แจ้งแปลงคำจะมาผ่านก่อนสิเอิ้นวิญญาณนึกถึงคุณพ่อใหญ่แก้วขอให้ว่าซอยลาน ก่อนสิออกจากบ้านข้ามีขันดอกไม้หาคู่ตะไว้หัว ยกใส่บนเกศาได้กราบคู่บาเจ้า ขอน้ำองค์ศิลตามเงาผู้เป็นองค์ได้มา ซอย พ่อใหญ่เอ๋ยข้าหมอลำปราณี เป็นหมอลำเพิงศีลธรรม เป็นลูกเพิงลูกเทียนของหลวงพ่อใหญ่เกียงวัดโนนเกตองค์ศักดิ์สิทธิ์ และผู้คนมีหูตาทิพย์สิซอยหลานในวันนี้ ข้าปราณีลูกทั้งเจ้าขอนำเด้อ อันหลวงพ่อ อยู่คนใดให้พ่อเจ้านำเข้าว่าสู่เฮือน หากวิญญาณเพิ่นนั้นเปื้อนเกลือกี่ฝุ่นลุยขี้ตม หรือไปจมอยู่กองฟอนหรือเพิ่นนอนอยู่กลางดาว ซอยลูกสาวคนดี ให้วิญญาณอันใดสู่เฮือนเดิม เป็นหยังเครื่องคือบ่อยู่ปกตินี่ คือขึ้นคือลงอยู่บ่เศร้าจักเทื่อนะ โอ้ยพ่อเอ๋ย วิญญาณเพิ่นอยู่ใส กาให้พ่อไปเจอซอยในเด้อพ่อใหญ่เจ้ามากินข้าวแม่แต่งทาง ที่ติพองออกจากบ้านไปตายอยู่ตั้งไกล ในมือนี้ก็ให้มาไวไว อย่าด่วนไปเจ้าไก่ทิ้ง แล้วขอนำเด้อองค์เจ้าผู้ตาเอาหลักบ้านใหญ่ ผู้เพิ่นเป็นหลักใจ ขอให้ปลดปล่อยเจ้าวิญญาณเข้าไปอยู่ใส ขอพี่เฮือนขอพี่บ้าน ขอครูบาอาจารย์ขอผู้บ้านเจ้าทิ้ง สาธุเด้อพร้อมทั้งเมตตาละนี้ผู้เพิ่นมีฤทธิ์ล้นให้น้ำคนว่ากูกันหากวิญญาณออกจากบ้านบ่เห็นปองทางกาบก็ให้ธรณีจับเกียมาวันนี้ ข้าจะมีการเอิญเรียนเชิญ ให้เปิดปอง สาธุเด้อสาธุนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัม พุทธัสสะ สาธุเด้อคุณพระพุทธพระธรรมคุณพระสงฆ์ก็ให้ปองอย่ามีของว่าเกี่ยวกันในมือนี้ข้าจะเอิญเชิญกูไก่กันนาฬิกาพอประมาณสิกูกันไก่เอิญหากเป็นผีคำตานดวงวิญญาณบ่หูปอง พ่อใหญ่เอ๋ยขอให้ท่านนำความห้องเอาวิญญาณลูกหน่อยผู้ไกลบ้านเจ้าหังนี้บาดนี้นาฬิกาเข็มพระมวลได้เวลาพอสมควรหลานผู้เว้าขอเจ้าที ฉันหมอลำปราณีก่อนสิอาปากตานขานเดินซื้อผู้ตายสาธุเด้อ ยกแก้วน้ำแล้วจังได ฝากหลักใหญ่ธรณี โอ้ยผู้คนมีแรงฤทธิ์อยู่ทิศเหนือหรือใต้ ละเมียคงนำมาได้ ดวงวิญญาณที่ขานซึ้ง โอ้นตกอยู่ใต้พื้นหรือยืนคำอยู่สวรรค์ธรณีแม่นั้นให้ท่านด่วนไปตามหาอยู่บนไหนนำมา เมแต่งผ้าอาหารตั้ง และท่านยังกังวิญญาณ ไว้ ข้ากองไฟ ให้เมซอย มา เดิม โอ้ยพองเอ้ยพองหากวิญญาณถูกปลดปล่อยลงทางหาป่าไม่กันเครือกันยังบ่เป็น และในตอนนี้หากจะไปมนเต้นน้ำสัตว์ป่ามากวางพาง ก็ให้ธรณีขานส่งมาวันนี้ และวิญญาณนี้ไปเมืองอาม อยู่กับฝูงเทวดาจนเองลากา เตมัวโอ้ยถ้าเข้าตั้งหอมหวนหวนของกินดี มีเพียบพร้อมหอมต้มสมอ้อมแกง และพองเอ๋ยหนทางยังมืดบ่แจ้งพาเข้าเต็งมีแสงเทียน และวิญญาณเวียนอยู่แดนไหนหูเมื่อไว้ได้ยินเอื่นแม่จากฉันมาทางพี่ เสียงหมอลำปราณี เอออยู่ที่ได้ยินบอม ที่ที่พองเอ๋ยวิญญาณเจ้านั่งเจ้าคออยู่อยู่ใส ไว้ยาสาบมาเทียมตาตั้งแต่ดน ฝากในเด้อ ธรณีให้แม่คนวิญญาณหล่นอยู่แดนไหน ถ้าผีผู้ผีพายเกี่ยวกายดึงร่าง ขอให้ธรณีบางนำวิญญาณเจ้ามา ส่ง โอ้ยกับเก่าแต่งป้าเก่าปองเงินใส่ลงพร้อมดอกไม้มาเว้นในเจ้าผู้ตาย ละสวนกันมาอย่างหลายหลายผู้ตายจากไกลนี้กินอาหารบนเวที ได้นั่งฟังหมอลำพร้อมกับข้าวหอมอย่าหนีเว้นอาหารเย็นสิโบเสพเด้อพ่อ เอ้ย คำแบงเอ้ยอย่ามัวแอบอยู่ใต้หานอย่ามัวแอบอยู่ใต้หานได้ยินตานให้ด่วนมา แม่ได้ตกแต่งตาสินจีป่าเผา ให้เจ้ามากินเอาอย่าจากนี้เจ้าไก่ตอนและทั้งพี่สาวสะอ่อนโอ มาเด้อเจ้าแก้วอ่อน คำแพงเอ๋ยอย่าไปหอกไปหอนอยู่บนใดก็ให้หวนย้อนจะตาวมา นับตั้งแต่มือนี้บ่ได้แต่งอาหารให้จะมารับทานแม่ได้ตกเอาไว้ ละเมียคนไข้ บุตรดาน้อยได้มาคอยตาอีพอง ละพองเอ้ยพองได้ยินเสียงแม่เอิ้นบอก มาไว้ไว้เด้อบักเท้า อย่าสาวคนตะลางเฮือนเอ้ย น้อง อาคุณแม่ยับมาจับผ้าเข่า เจ้าผู้ที่พุ่มสถานกระไดบัดนี้ผู้ขาที่เขาสู่พิธีเอิญนายอาทิตธิพงศ์คณาวาที่ผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้วก็ขอจงให้วิญญาณเพิ่นได้มากินข้าวกินป่าเด้อหรือว่าหอยว่าแขนอยู่แถวนี้ก็ดีขอเจ้าที่ภูมิสถานขอปุตตาขอรักบ้านรักเมืองขอพระแม่ธรณีผู้ขาปราณีบ่ได้มาลุกลูเจ้าที่เจ้าทานเด้อแต่ว่าในมื้อนี้ขอฤทธิ์เดชน้ำหลวงพ่อเกี่ยงผู้ที่มีหูแก้วตาทิพย์หยิบช่วยให้ลูกให้เต้าหากวิญญาณเพิ่นอยู่บนใดก็ขอให้มาหูมาสู่มาสกิดเด้อมื้อนี้เด้อหรือว่าอยู่ทางอื่นทางไกลก็ขอจงเดชะใบบุญบารมีพ่อใหญ่ให้ซอยน้ำอุ้มน้ำเกียวิญญาณลูกเต่ามากินข้าวกินป่าเด้อมื้อนี้เด้อสาธุนี่ผู้ฟังเอ้ย บาดนี้ข้าสิได้เอิ้นปลูกต่อไก่ขัน เอิ้นเอาดวงวิญญาณผู้เพิ่นไปเจ้าไก่ทีมและเมปราณี สิขอเอิ้นเดียนเชิญเจ้าผู้อ้าง และว่ามาเด้อ ว่ามาเด้อดวงวิญญาณอิทธิพงษ์เอ๋ย ว่ามา เด้อ เอ๋ย และว่ามาเด้อดวงวิญญาณของท่านผู้ที่ลาสังขารหนีจากบ้านจากน้องพี่ มือนี้พ่อแม่มี การทำบุญแจกเข้าหาเจ้าผู้หา ไก่ ลูกคำเอ๋ยของกินนี้ตั้งใจลายได้จับแจงแปลงเป็นปลา มีแกงปลาของหวานมากผู้ข้าวเหนียวปั่น และมีทั้งผัดมีทั้งก้อยเหลือเฟือเนื้อลวกใจ พองเอ้ยพงย่างเนื้อหมูต้มไก่น้ำใสใสเทใส่แก้วได้เตรียมตั้งว่าแตงโพ ลมเย็น อาจอย จอย สายลมเย็นพัดจอย จอยให้เจ้าคอยก่อลมมา อย่าไปหลง อย่าไปคา ให้หมูกาบินลอง ของกินหอมจัดวางตั้งอยากกินอย่างให้เปล่าแลนมา เดิม คำแมงเอ้ยน้ำเล็บแมวก็แก่นลองทางแฟนลีกให้พ้นดูดมุนปายาคา สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่สันป่าหรือว่าเมธรณี ขอให้นำวิญญาณส่งทางมาด้วย เสื้อกองแกงให้เมเกออกตา หมอกบังตาขอให้เทพเปิดปองดวงวิญญาณนายอิทธิพงษ์ ตกในห้องน้ำท่วมขี้ดินถม ขอให้ธรณีจมทรงมาวันนี้ หรือสุขพี่ดึงหนาวมือสาวไว้เป็นหมูลูกแม่เอ๋ย เอ๋ยได้ยินเสียงเอิญอย่าอยู่ สุมพี่น้องเอิญเจ้ามากินข้าวไปอยู่ใส หากวิญญาณแขนอยู่ทั้งอไมให้ก่อไปปกคง อย่าไปหลงอยู่น้ำสุขหมู่อสุรกายว่าหง ให้เจ้ามา กินข้าวอย่ามัวเมาเดี๋ยวสิเมื่อยให้มา เด้อ ลาเที่ยวเอ้ยแกงที่เจ้ามาเกลือเนื้อที่เจ้าบากปล่อยแม่ซอยไว้เต็งใส่ปาง ขันแม่นเจ้ายังสาแกงสีเนากาจานละสุมของหวานสิมีหมดไตกินบ่เหลือข้างสุมหมูตับไตย่างอยู่ในป่าแห่งแก่ เด่น นายเอ๋ยให้จะมาไว้ไว้แม่แสงเทียนใสสว่างจางในป่าเขาเจ้าต้องเห็นเนโบโน เอาศพมาบ่ได้บอกปุตตาเพิ่นบ่
บ่ได้บอก บ่ได้บอกอีหลีเด้
บ่ได้บอกอีหลีนั่นล่ะ
บ่ได้บอก
อืมบ่ได้บอกปุตตาเพิ่น
บ่ได้ไปแจ้งค่ะ
เลาะเฮือนก็บ่ได้ปรงพระหวานนำบ้านเพิ่นเป็นใหญ่แห้งก็คือเฮาบกพร่องทั้งปุตตาเพิ่นนำเด้อ
แม่นค่ะ
อืม วิญญาณเพิ่นก็เลยวนเลยเวียนเลยหยังสิเข้าเฮือนก็ อ่าได้จ้ะแต่ว่าเว้าให้ฟัง เด้อ อ่าสิบอกให้เด้อสิขอให้เด้อเด้อ
โอ้ยขาน้อยครับ
ลามาบาดนี้สาธุเด้อ องค์พุทธเจ้าหลักภูมิบ้านใหญ่ ลูกหลานมัวแต่เสียใจ คิดบ่ออกบอกบ่ได้สิขอน้อมจะว่าน้ำยอมทุกสิ่งยอมทุกกรรมผิดแล้วพลาดเต็มที่ ดวงวิญญาณผู้เป็นผีโลกวนอยู่แถวหุ่น อยากเอาบุญจนตายแนวว่าตายดิบดิบอยู่ เมื่อที่นอนโจรว่ามาตุบตูโจรว่ามาตุบตูกระจายพงกระตัวเด่นผู้บ่แม่ว่าลูกนี่เครียดแค้นเครียดบักใหญ่ใบเขาและทั้งปุตตาของเฮา เพิ่นกูกเอาจะควรไว้ ขอน้ำเนื้อปุตตาไทยเอ็ดจากบุญสิเลียงทรง พ่อเอ๋ยให้วิญญาณพ้นข้ามตรงมาคิดเก่าและน้ำลูกเมียตั้งได้แต่งของไหลพ่อเอ๋ยอย่าให้หิวปวดท้องให้พ่อปล่อยวิญญาณมา มืออื่นเศร้านี่ต้องไปเลี้ยงเพิ่นก่อน ตักบาตร ไปหาปุตตาเพิ่นเด้อ เอามีเนื้อมีหยังก็ต้องเอาไปถวายเพิ่น เลี้ยงก่อนจังค่อยมา เฮ็ดบุญตักบาตร บาดนี้พ่อปุตตาเอ๋ย เท่าหลายคนหลายบ้านภูมิสถานก็มีอยู่ แต่เป็นหยังจังบ่มีผู้ ลูกหลานเจ้าเด็กเสือเชิญมาหอดบ้านผู้สิอ่านบ่มีหยัง มีแต่คนหันหลังบอกกูกจ้าเจ้าพ่อหน่อยผู้บ่นอพ่อปุตตานำลายย้อยเขากินหมูก้อยสินจริง แม่แต่แม่ตอละนี้น้ำสมเพียงแต่ละแก้วบ่เห็นให้เมกินเพราะฉะนั้นดวงวิญญาณมันก็จังแลนปีนดวงวิญญาณมัน ก็จังแลนปีนดินดาวดาวสาวหาเรื่องอาหารบ้านข้าวบ่ได้กินแต่วันบุญ มาเอาบุญแต่กายเว้นอาหารกินที่เมแตง โอ้ยแม่เอ๋ยทั้งหลาบก้อยตกเล็กแดงลูกก็กินบ่ได้เขาขวางกันหูบ่นอ อีพ่อเอ๋ยข้าแต่นั่งจอก็น้ำตาหยาดลงไหลนอพ่อนอง บาดนี้มาเสดอควรใจให้ด่วนมาไวไวเปล่า ให้เจ้ามากินข้าวไวไว ไม่เอิญใส่ ผมทรงงามบ่คอยวิญญาณของบักเต่าให้เอาเข้าเจ้าเกียมา ถอยไปเด้อซุ่มผีบ้าอย่ามาจ้าอย่ามาเส สู่บ่ต้องมาเว บ่ต้องอาปากตานขานเอินเจ้าเก้าคอ มาเด้อที่ติพงเอ๋ย มาเด้อ มา เด้อยามไม่ไหวเด้อลามากินสาอาหารเต็มกำเมย นี่คือปนคือแกงแม่ได้ตากแตงต้มเอาให้เจ้าใส่มา อีพ่อเอ๋ย เห็นบ่นอ เห็นบ่นอใจว่าลูกปิวมา อยู่เอินเอิน เสียงอีแม่เอินได้ยินเสียงอีพ่อเอินไก่ตานจะกูกดอมบาดนี้ลูกได้มาหอดไก่ได้มานั่งคิงฟ้า ภรร ยา ก็คงผัวอายได้มาถึงแล้ว โอ้ไอ้คิวนกคนแก้วกำแพงบ่ได้ด่วนมาแล้วเดิม นายเอ้ยนายกินแล้วตอบแล้วควรดวงวิญญาณเจ้านั้นมาถึงแล้วให้กูไก่เป็นอย่างหนอจังตายจากน้องอายพ่อแม่แสนหักลูกลาเอ้ย เป็นอย่างหนอเจ้าจังมาตายบักได้จากกันไกลที่ ละแม่ปราณีฟังผมเบา ออกกายฝากร่างเมม โอ้ยกำแต่แก่ตั้งแต่กี่แม่ทำไว้ตั้งแต่ดนกำแต่ก่อนเพิ่นได้คนเจ้าเว้นกอดบ่ดีหายและผู้เขาตาย หลายโนสิบปีบ่จากนี้เจ้าพ่อหน่อยเขาได้จองแม่น้อยก็ขาเจ้าอีเมม เจ้ากำนายเวรเขามาลากมาแกให้ลูกชายได้ปากสิ้นหนีเว้นเจ้าห่างหาย และพันผู้ตายตั้งแต่พุ่นแม่ได้จองแทงเขา เขาก็เลยจองเวร บ่ได้หนีไก่พ้น เขาสิเอา ให้มันพ้นความตายก็สาบแสง ปราณีเอ้ยวิญญาณผู้เขาถือแทง บ่ตั้งไปเกิดซ้ำเขาตามโยตั้งแต่ผมหูบ่แม่เขามานั่งเจ้าคอบ่ได้จากไกลหนีเขาเป็นผีตั้งแต่ผมเขาในท้องเขาเรียกร้องสาบานไว้ได้แสงน้ำแล้วว่าอีเมเฮ็ดยังทุกกรรมบ่ให้อยู่เป็นสุขสิให้มารดาทุกบ่ได้มีวันหลุดพ้น เมื่อเงาผัวโดนไปคนสิจองเว้น เจ้าลาแก้ม เจ้ากรรมนายเวรผู้เก่า เจ้ากรรมนายเวรผู้ที่แม่ เขาบ่ได้ไปผุดไปเกิดเด้อ เขาสิจองเวรจองกรรม แม่สิมีผัวใหม่ก็สร้างสิบ่ให้มีสุข สิได้ลูกสิได้หลานบ่ใดขอยสินำจองกรรมจองเวร คุณแม่บ่ได้อา ทำบุญบ่ได้กรวดน้ำให้เขาจักเทื่อถ้าสิ่งใดเป็นดวงใจของแม่เขาว่าเขาสิพาก อันนี้บ่ให้เชื่อเด้อ นะคะเว้าให้ฟังซื่อๆคุณแม่สิเชื่อก็แล้วบ่เชื่อก็แล้วเด้อ เพราะว่า อาถ้าแม่นเขาบ่บ่ตายก่อน คุณพ่อก็สิตาย เพราะว่าคุณพ่อนี่เคยอ่า เคยประสบอุบัติเหตุคือกันบ่เคยรถล้มบ่ ผัวตายบ่ทอลูกตายเขาว่า กูสิเอาให้มันเจ็บกูสิเอาให้มันปวด ดีบ่ดีกูสิเอาหลานมันนำอีกเขาว่า
อุ้ย ขอ
อันนี้เว้าให้ฟัง นะคะบ่ต้องเชื่อหมอลำเด้อเพราะว่าผู้ข้าเป็นหมอลำบ่แม่นหมอดู นะคะฟังแล้วก็อ่า ฟังแล้วก็พิจารณาเอาว่าเฮาเคยเฮ็ดเคยหยังมาก่อนแต่ก่อนบ่นะคะเขาจองกรรมจองเวรเด้อ บ่แม่นเมาอยู่บ่ คือสิเมาอยู่ ตายย้อนความเมา ตายย้อนบ่ฟังความเมีย แต่ว่าเขาก็บอกแล้วตัวว่าบ่ให้เมียตกอกตกใจ ข่อยกินก็บ่เป็นหยังดอกเจ้าบ่เห็นหน้าข่อยโดนปานใดดอก ข่อยฟ้าวสิกินข่อยฟ้าวสิหนีจากเจ้าให้เจ้าเบิ่งเอาเลี้ยงเอาลูกเต้า ข่อยตายแล้วจะเอาผัวใหม่ก็สร้าง เถียงกิน เอาบัดนี้คำเอ้ยแม่ได้อยากรู้เรื่องว่าเจ้าจากไกลนี้ เจ้าผู้ตายเป็นผีห่างไปเจ้าไกลบ้าน และอยู่นั้นทางน้องไก่ที่ตายเป็นผีบ่ได้สั่งพ่อแม่ และนายเอ้ยนายถึกวิญญาณลากแก่ หรือจะตายจากสิ้นโตกาว่าเจ้าของหรือว่าตายย้อนพี่น้องเพื่อนหมู่เขาสิงสาง มีหยังให้ใครจ่าปากน้อมจ่าแจง ผู้ฟังเอ๋ยหมอลำเป็นคำเบาขอกัดใจไว้เนม ข้านี่เป็นหมอลำบอกกล้าเผยกล้าเพ มีคลิปลายเพิ่นทรงพร้อมยานตายรวมมาห่วมเขาหากผู้ข้าปากเว้าเอ่ยซื้อไข่กันก็สิเป็นไพ่บ้านแก่อีฉันผู้จาเว้าแล้วเพราะฉะนั้นกสิขอน้องไก่เข้าเป็นบังเผยเจ้าเล็กน้อย แต่เขาบ่บอกคนที่เฮ็ดเขาบ่ได้อยู่หัน คนอยู่หันก็คือคนบ่ได้เฮ็ด นะคะแม่หมอลำบ่ได้แค่นี้เด้อ บ่สามารถสิบอกได้หลายกว่านี้ นะคะเพราะว่าอ่าโลกโซเชียลโลกทั้งไลน์ทั้งนั้นมันหลายนะคะ หมอลำก็ยังตายคือกัน นะคะบอกพี่น้องได้แค่นี้เด้อพิจารณาเอาแต่แต่ผู้ที่เสียใจที่สุดในช่วงนี้ ลูกชายบอกว่าคุณแม่เสียใจบ่ทอคุณพ่อ แม่นบ่ล่ะคุณพ่อ อันนี้อาจจะบ่ฮู้นะคะแต่ว่าคุณแม่ คุณแม่เสียใจบ่ทอคุณพ่อ เพราะว่าคุณแม่ยังมีลูกอีกอยู่ผู้หนึงมีอยู่ผู้เดียวก็คืออ่าสุดฮักสุดดวงใจก็คือผู้เดียวแค่นั้นนะคะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ให้หลานมาไว้แล้วเด้อพ่อเด้อก็เลี้ยงเอาหลาน นะคะ